ราคาวันนี้เป็นราคาที่พิเศษสุดๆเลย ไมล์น้อยราคาประหยัดฟรีดอกเบี้ย 0% 1 ปีนั่นเอง เริ่มต้นผ่อนรายเดือนนะ 4,999 บาทเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีค่ะโตโยต้ารีโวคันนี้ไม่ได้รีวิวนะคะวันนี้ แต่เรารีวิว Toyota Yaris 1.2 ตัวเริ่มต้นเกียร์ออโต้ปี 2019 เป็นแฮชแบ็ก5 ประตูนะคะ ราคาวันนี้เป็นราคาที่พิเศษสุดๆเลย แต่ก่อนจะแจ้งราคานะเดี๋ยวสายลมบอกก่อนว่าเป็นปี 2019 นะคะ ไมล์น้อยราคาประหยัดประหยัดอะไรประหยัดกระเป๋า ประหยัดรายวันรายเดือนด้วยนะคะ แล้วเป็นโปรโมชั่นฟรีดอกเบี้ย 0% 1 ปีนั่นเอง เริ่มต้นผ่อนที่เท่าไหร่บอกไว้เลยนะคะ แต่ยังไม่บอกราคาเต็มนะ เริ่มต้นผ่อนรายเดือนนะ 4,999 บาทเท่านั้นนะคะ มาดูก่อนนะคะ ตัวเริ่มต้นเป็นยังไงบ้าง โตโยต้ายาริสนะคะ ถ้าบอกว่าเป็นครอบครัวเล็กๆก็ได้นะคะอเนกประสงค์เพราะว่าอะไร เป็นรถ 5 ประตูนะคะ เป็นแฮชแบ็ก5 ประตู ภายในชมก่อนตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ เป็นเกียร์ออโต้ปี 2019 สีดำเงาวับจับใจภายในก็ออกโทนสีดำนะคะ ดูสว่างๆนะ แต่เบาะเป็นสีเทาดูก่อนเบาะผ้า แต่ถามว่าอมความร้อนไหมสายลมไม่อยากบอก อมแน่ๆค่ะ เพราะมันร้อน ถ้าเอารถจอดตากแดดนะคะท่านผู้ชมมันร้อนอยู่แล้วนะคะ ถ้าจอดในร่มมันก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะดูก่อน ซูมเข้าไปค่ะ อ้าวไม่ใช่กระเป๋าเงินนะ ที่ดูดกลิ่นนะคะ ดูดกลิ่นไม่ให้อับนะคะ แล้วก็ไม่ให้แบบเวลาเข้ามาภายในรถเนาะลูกค้ามาเปิดดูรถก็จะแบบอมชุ่มชื้นนะคะ อากาศก็ยิ่งร้อนด้วย อ้าวแฮชแบ็ก5 ประตู เดี๋ยวเปิดให้ดู น่ารัก ซูมเข้าไปนะคะ จะเห็นนะ หาที่จอดได้ง่ายนะคะ ราคาเบาๆ โตโยต้ายาริสปี 19 นะ แต่ก่อนนี้ 400,000 อัพนะ แต่ตอนนี้อยากจะบอกว่าไม่ถึงชมก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพับเบาะให้ดูนะคะ ตัวเริ่มต้นของ Toyota Yaris เนี่ยเบาะเขาจะเป็นชิ้นเดียวนะ แต่พับได้อุปกรณ์ครบครันเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนจะแจ้งว่าพับได้ยังไงสอสายลมพับให้ดูก่อน นะ เนี่ยกดด้านข้าง ปึ๊บอึ๊บ นะคะให้มีคนช่วย นี่ปึ๊บ เห็นไหมวางข้าววางของหรือนะคะ เรามีของจักรยานเนาะสมมติไปออกกำลังกายก็ใส่ได้นะ เพราะว่าสายลมใส่มาแล้วก็เลยกล้าพูดเลยนะคะปึ๊บปั๊บเป็นยังไงบ้างนะคะท่านผู้ชม สมมุติว่าเปิดดูสาธิตให้ดูก่อน นี่ความเดิมๆดูก่อน ไม่ต้องห่วงเรื่องโช้คตรงนี้นะ แข็งแกร่งมากนะคะ ไม่ติดปัญหาเดิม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  ลงมาเห็นไหมน่ารักนะคะ มาดูก่อนค่ะ ที่ล็อกเด็ก ถ้าเราอันนี้กด ตรงนี้ขึ้นมานะสมมติ เปิดได้ปกติคนอยู่ภายในก็เปิดได้สาธิตหน่อย อ่ะเปิดเองเห็นไหมคะถ้าเราล็อกตรงนี้ไว้ เปิดให้หน่อยนะ อ่ะคราวนี้จะออกไม่ได้ ปึ๊บ อ่ะออกไม่ได้เห็นไหมคะเปิดให้หน่อย มันร้อน เปิดให้หน่อย โอเค <laughs> มีสิทธิ์ใจขาดได้เพราะนั้นเราต้องเปิดตรงนี้นะเพราะว่ามีหลายท่านโทรมาบอกว่าออกจากรถไม่ได้นะสอสายลมอะไรอย่างนี้อ่ะมาดูนะคะ ยังไม่ได้บอกเลขไมล์นะจ๊ะเดี๋ยวค่อยแจ้งกันอ่ะซูมภายในตรงนี้พอดีเลย สาธิตหน่อย เห็นไหมพอดีมาก นะคะจะ ถอยเลื่อนสุดก็ได้นะคะมันจะพอดีเนี่ยอเนกประสงค์จริงๆนะกับราคานี้อ่ะยังไม่ได้บอกราคาเลยปึ๊บปั๊บมา ก่อนจะบอกราคาเดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงให้ดูก่อนว่าคันนี้ห้องเครื่องแจ่มแจ๋วแล้วก็เดิมแค่ไหนนะคะ เปิดแล้ว ปึ๊บปั๊บอ่ะมาดูความเดิมก่อนค่ะ ซูมเข้าไปเลยเครื่อง 1,200 ECO CAR เนี่ยประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะท่านผู้ชมประเด็นตรงนั้นไม่ใช่ปัญหาในเรื่องการตัดสินใจนะการตัดสินใจเป็นแบบนี้ราคานะคะ Toyota Yaris นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ตัวเริ่มต้นนะคะปี 2019 แต่ก่อนจะบอกราคา เราต้องดูเลขไมล์ก่อน มาจ่อไว้เลยนะจ๊ะเนี่ย 74,916 กิโลไม่น้อยนะจ๊ะแค่ 70,000 เท่านั้นเองปี 2019 นะคะ แอร์เย็นฉ่ำตรวจเช็คระบบเรียบร้อยนะ โอเค เป็นเกียร์ออโต้ลูกค้าซื้อง่ายขายคล่องขับง่ายนะคะสำหรับ ช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะเริ่มทำงานหรือทำงานแล้วหรือเพิ่งเรียนจบอะไรก็ช่างทั้งหลายแหละหรือเกษียณก็ได้ไม่ได้ติดปัญหานะคะซื้อได้เพราะว่าอะไร Toyota Yaris 1.2 ตัวเริ่มต้นเกียร์ออโต้ปี 2019 กับราคาแค่ 399,000 บาทเท่านั้นอ้ายมันใช่เหรอมันใช่ค่ะ 399,000 บาทผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,999 บาทเท่านั้นท่านผู้ชมสนใจนะคะคันนี้ติดต่อมาเลยที่ 061-958-1819 สายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ 061-958-1819 เมมเบอร์ปุ๊บขึ้นชื่อว่าสอสายลมนะคะสำหรับนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ